ครับสวัสดีครับอาจารย์
เออต่างคนต่างไม่ว่างหรือเปล่าผมก็เพิ่งจะโทรมาตอนเย็น
โอ้ยผม ผมบ่ว่างอาจารย์ผมกับบ่ว่างคือกันเอ้าอาจารย์แปดนาทีเลยเด้อคุยกับ
น่าจะได้ เออต่างคน
เอฟ ซี ให้หน่อย
โอ้โหขอบคุณมาก
ครับผม
เออเด้อก็สวัสดีไปถึงขนาด เอฟ ซี แล้วเนาะ เออขออนุญาตพูดไอ้หวยใหญ่ก่อนเด้อ เพราะว่าหวยใหญ่นี่มันตั้งสามงวดซ้อนเลยเนาะ
ครับ
เออต้องต้องยอมรับว่าสามงวดซ้อนตั้งแต่ห้าศูนย์มากับข้างล่างกับวงเล็บข้างล่างให้
ครับ
ก็มาสี่เก้าก็ ไอ้เก้าสี่ก็ยังวงเล็บข้างบนให้อีก แล้วก็ยังมาไอ้ตัวนี้เนาะไอ้ที่ห้า แปดสามแล้วก็ แล้วก็หกสามนี่เนาะบางคนบางท่านก็ใส่ ห้าหกสามไปก็ตรงๆเลยข้างบนนี่นะหวยใหญ่ที่ผ่านมา อืมก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภสามงวดซ้อนเข้าเต็มๆเลยนะหวยใหญ่อืมก็จะรอหวยใหญ่อีกต่อไปข้างหน้าเนาะเออแต่วันนี้ยังไงก็ต้องมีการให้หวยลาวละเพราะว่าต่างคนต่างรอหวยลาวว่าวันศุกร์อาจารย์เนี่ยบอกว่าอาจารย์ว่าจะมาให้วันศุกร์ก็จะรอกันอยู่โทรมากันวันจันทร์วัน
ครับ
พุธบอกไม่ได้ออกให้แล้ว
วันพุธผมก็ไม่ว่างอาจารย์
เอาไปออกวันศุกร์แล้วกันก็คือวันนี้ไม่ใช่พูดพูดว่าพูดเรื่องของผมเนาะที่พูดกับลูกศิษย์ไปอืมท่านก็ไม่อ่าไอ อาจารย์ฮะฮาเฮก็เฮฮาก็ไม่ว่างเหมือนกันจะทำธุระเกี่ยวกันกับธุระก็มีที่เกี่ยวกันกับว่าสร้างบ้านหรือสร้างอะไรที่จะนะต่างคนต่างคุยคดีไปวันนี้ต่างคนต่างว่างก็ได้คุยกันเนาะ
ครับ
ขออภัยที่ไม่ได้เจอกันก็ได้บางท่านก็ได้พูดได้ ได้จากันนะเดี๋ยวมันไม่เป็นไรกับที่ผ่านมากันแล้วไปแล้วล่ะ วันนี้ดีๆก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวใหญ่ก็คงจะไม่พลาดอีกแล้ววันนี้จะเตรียมไว้ให้ลูกศิษย์อีกวันที่หนึ่ง <laughs> อาจารย์เฮฮาว่าไงครับ
อาจารย์เดฮาก็จะมาขอแนวทางตำลาววันนี้แหละครับผม
ใช่ก็พร้อมที่จะเตรียมไว้ให้ลูกศิษย์แล้วก็เตรียมไว้เฮฮาโดยตรงเลยเนาะเออเอาเตรียมจดหรือยังครับคุณเจ้าขา
ครับ เตรียมจด
สวยไม่สวยก็ว่ากันแต่ว่าหน้าที่จะต้องมีโชคมีลาภกันเกิดขึ้นอยู่แล้วเย็นนี้ เตรียมหรือยังครับ
ครับ ครับผม
เอาสามตัวบน
สามตัวบน
หก หกศูนย์สอง
หก ศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองครับ
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เออ มาดีหน่อไก่ก็คือสองตัว
ครับ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เออสองหก
สองหก
เออแล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
เออรับแปดสองนะ
แปดสองครับ
ก็เท่านี้ก็พอละมั้งก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วแหละเพราะว่าสิ่งที่ดีก็ต้องมีเกิดวันศุกร์ก็ต้องมีได้ นะถ้าจะวิ่งก็คงจะวิ่งศูนย์กับสองแหละเนาะ
ครับ
เออเอาเขียนลงไปถ้าจะวิ่งก็วิ่งศูนย์กับสอง
วิ่งวิ่งศูนย์กับสอง
อืมไม่จะไงก็ต้องมีจิตตัวหนึ่งให้เห็นอ้าววันนี้เน็ตวันนี้เน็ตเน็ตเน็ตตัวเด่น
เด่น
อืมแปดศูนย์สอง
เด่นไปที่
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองครับ
เออแล้วก็ไอ้ ศูนย์สองกับ หกกับสองหก
ศูนย์สองและสองหก
อ้าวจบแล้วตอนนี้งานดีๆเกิดขึ้นแล้วมีอะไรที่จะนั่นไหม มีอะไรจะต่อเนื่องกันอีกทีไหม มีอะไรบอกมา
อาจารย์ ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยเด้อที่ไม่ได้โทรมาวัน วันพุธที่ผ่านมานะทุกอาจารย์ผมไม่ได้ออกให้เลย
ก็ไม่เป็นไรก็เพียงแต่พูดหน่อยว่า
ผม ครับ
อาจารย์เออพูดหน่อยว่าที่สามงวดซ้อนมาแล้วก็หวยใหญ่ไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่ห้าศูนย์มายันเก้าสี่เก้าสี่ยันมาหกสาม
ครับ
เก้าหกสามเนี่ยรู้สึกว่าก็จะรับเนื้อเนื้อไปแล้วนะสามตัวนะ
ครับ
เออสามตัวพอผมให้ไปไอ้ห้า แปดสามใช่ไหม
ครับผม
เออแล้วเหลืออยู่หกสามนะยังไม่ได้ใส่ห้าเข้าไปเขาก็ใส่ห้าหกสามก็ถือว่าสามตัวตรงหวยใหญ่
ครับ
ก็ถือว่ายอดเข้าเข้าไป <laughs> ตามตามคิวตลอดละเฮฮาจะไปไหนเนาะก็ตามคิวรัตมณีจะไปไหนก็ตาม
ครับ
รู้สึกว่าจะไปหา
วันวันนี้รัฐมณีออกออกเดินสายข้างนอกครับเหลือตั้งแต่เฮฮา
ครับครับผมก็ไปผมก็ตามอยู่ตามอยู่
<laughs>
ตามไปถึงกับถึงลูกสาวชื่ออะไรน่ะ
น้องเบลน้องเบล
ลูก เออน้องเบลกับไปเสียงวอกแวกวอกแวกอยู่อาจารย์เขาพาข้ามป่าข้ามอะไรก็ไปดูที่อะไรที่ไปเอาสิ่งที่ที่ย่าให้อะไรนี่
ครับ
ย่าอะไรที่เป็นต้น
ย่าย่า ย่าจันสวย
เออใช่ใช่ต้นตะเคียนนั่นแหละเออไหนตามอยู่ตาม
ครับต้นตะเคียน
เห็นว่าไปเฮ้ยทำไมพากันอย่างนี้ก็ดีก็ถือว่าคนเขาเชื่อก็ต้องเชื่อก็ต้องมีการดีเกิดขึ้นเนาะ
ครับครับผม
เพราะว่าท่าน ของที่เรามองไม่เห็นนะอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันไม่ใช่ใช่บางทีก็ใช่นะบางทีก็ให้แม่นแม่นแม่นต้องยอมรับอาจารย์ผมกะว่าจะไปสู้นะพูดเล่นก่อนนะว่าจะไปแข่งขันที่บ้านอาจารย์แล้วนะจะไปโยนเต๋าที่นู่นแล้ววันที่สิบไอ้วันที่หนึ่งเนี่ยก่อนวันที่หนึ่ง
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
จะไปโยนที่แถวบ้านอาจารย์เฮฮาเนี่ยแหละ
โอ้
มีมีตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ไหมอย่าไปขอโยนเต๋าแล้วก็จะสู้กับทุกอาจารย์เขานั่นน่ะ
เนี่ย
จะไปแข่งกันหรือจะไปจะเจออาจารย์นะอาจารย์จอยหรืออาจารย์อะไรที่ชื่ออะไรอาจารย์อะไรที่หัวละล้านน่ะชื่ออะไร
โอ้อาจารย์จอย
อาจารย์จอยแล้ว
<laughs>
ไอ้เจ้าเมียหายเจ้าเมียไม่อยู่แล้วนะ
ครับครับอาจารย์จอย
คิดคิดจะจนหัวล้านเขารุ่นน้องผมไม่เป็นไรหรอกเนี่ยคิดจะจนหัวล้านจนเมียหายเลยเฮียไม่อยู่
<laughs>
พูดสนุกอันนี้คือพูดสนุกให้เกียรติบางทีนั่นแหละแกไปเยี่ยมไปแกจะไปเยี่ยมแกแล้วก็จะแวะไปเอาที่ว่าตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะไป้
โอ
ไปโยนไปขอแถวนั้นแหละเพราะมันไม่ไกลอุดรไม่ไกลหรอกผมก็อันแวะไปเพราะอยากจะเอาที่เลขดีๆเนาะไปนู่นแล้วก็คงจะได้ขอเลขดีๆผมจะไปโยนเสาเลข
โอ้ ครับ ก็ก็ไปโยนที่ต้นหญ้าตะเคียนหญ้าจันสวยเลยครับอาจารย์
เออนั่นแหละว่าอย่างนั้นแหละ
จะไปวันไหนล่ะครับจะไปวันไหน
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อจะไปทำให้เชื่อจะไปชิงตำแหน่งจะไปแข่งนะไม่เอานะแบบว่าไปชิงตำแหน่งทุกอาจารย์
จะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ว่าชิงตำแหน่ง
เออ ไม่ไม่ใช่ระบบท้าไม่เอาแบบท้าไม่เอาแบบไปชิงเนาะไปชิงใครเข้าเป้าให้ลูกศิษย์รวยนะเนาะใครจะมีกันคนละตัวไปอย่างเงี้ยผมก็จะไปโยนแล้วไปทำมาที่ว่าให้อยากจะให้อาจารย์ให้ถ่ายทำให้ลูกศิษย์ว่าเอ๊ะทำอย่างไงอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะอะไรถึงได้เลขนั้นเลขนี้เกิดมา
ครับ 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 ครับ
ทำไมต้องมีทีเด็ดถึงขนาดงวดที่ผ่านมานี่ตะโกนอยู่ก็ก็ก็เลยนะหวยใหญ่เนาะ
ครับ
เอาหกไปเลยเอาหกไปวิ่งเลย
<laughs>
หกสามเนาะถ้ามันไม่อั้นก็ยิ่งจะได้เยอะกัน
ครับ อ่าโอเคโอเคอาจารย์ขออนุญาตทวนตัวเลขท้ายคลิป
อืม ครับ
อ้าวสำหรับแนวทางตำราวออนไลน์มือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวก็มีเอาวิ่งก่อนเนาะเอาวิ่งศูนย์กับสองกันแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับสามตัวก็มีหกศูนย์สอง แปดศูนย์สอง หกแปดสอง สองตัวก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองหก สองเจ็ด แล้วก็แปดสองถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
เด่นเน้นหนักไปที่แปดศูนย์สอง สองตัวก็เน้นไปที่ศูนย์สองแล้วก็สองหก
ครับรับเงินอย่างเดียวตอนเย็นเนาะเออพักแล้ว
ครับผมอ่าโอเคครับอาจารย์
อืม
ครับ
เอาละคุณพระรักษาคนที่ฟังแล้วเอาคุณพระรักษาอาจารย์อาเฮแล้วเนาะ
ครับ
รัฐมณีกันไปไหนก็ให้พระคุ้มครองให้คุณพระคุ้มครองให้คุณพระรักษาเทวดาตามช่วยนะครอบครัวของเฮฮาเนาะ
ครับ ครับผม
เอาจะ รุ่งเรืองแล้วผลสุดท้ายก็ถูกกันนั่นในละนาดตอนเย็นกันเนาะเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
ครับผม